ปะหาบ้านใหม่ให้บูกัน บ้านเดี่ยวเริ่ม หกสิบ ตารางวา ราคาเริ่ม ห้า ล้านต้นเท่านั้น มาพร้อมฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ ออกแบบมาเพื่อรองรับครอบครัวขนาดใหญ่ ทำถึงจริงๆค่ะ โครงการนี้คือบ้านเดี่ยวที่พร้อมเข้าอยู่ ครบทุกฟังก์ชัน จุดเด่นของที่นี่คือบ้านทุกหลังมี Air flow ไปเลยค่ะ ระบายอากาศบ้านเย็นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เอาไว้ทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนก็ได้ค่ะ ขึ้นไปดูชั้นสองตรงโถงบันไดค่ะ มี Air flow มาให้ด้วย Master Bedroom ที่นี่กว้าง ใหญ่โล่งโปร่งมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำในตัวค่ะ แยกโซนแห้งเปียกมาพร้อมสุขภัณฑ์ นี่ค่ะ คือห้องนอนห้องที่สองห้องที่สามค่ะ กว้างเหมือนกัน ทางโครงการนะมาพร้อมสวน O-Zone Garden พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ มีสนามบาสนะคะ สนามเด็กเล่นไว้ให้หนูๆได้มาวิ่งเล่นกันตอนเย็นค่ะ มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ คลับเฮาส์ค่ะ และฟิตเนส ทำเลบางใหญ่ ใกล้ถนนกาญจนาเชื่อมถนนออกศาลายา และใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง ทางพิเศษศรีรัชห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวสเกตและอีเกียบางใหญ่ พิเศษสุดๆ รับส่วนลดไปเลยถึง สอง ล้านบาท จองด่วนจำนวนจำกัดที่ชวนชื่นพาร์คปิ่นเกล้า-กาญจนาค่ะ